สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AKARA PAYAKORN ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับคลิปพิเศษ เป็นคลิปทำนายดวงชะตาครึ่งปีหลัง 2563 ของชาวลัคนาราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายนนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นการทำนายเหตุการณ์หลักๆและภาพรวมกว้างๆของดวงชะตาครึ่งปีหลังของชาวลัคนาราศีสิงห์ซึ่งจะโฟกัสไปที่การโคจรของดาวใหญ่ๆเป็นหลักนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านที่เข้ามาชม ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ราศีสิงห์เป็นราศีธาตุไฟ มีพลังอำนาจให้ความร้อนแรงและแสงสว่าง จึงส่งผลให้ชาวราศีสิงห์เป็นคนที่มีความกระตือรือร้นเอาจริงเอาจังในหน้าที่การงาน เป็นคนที่มีความมุ่งมั่น และเชื่อมั่นในตนเอง มีความเป็นผู้นำใจกว้างและเป็นคนเปิดเผย มักเห็นอกเห็นใจผู้อื่นอยู่เสมอนะครับ แล้วก็มักจะเป็นคนที่มีใจบุญสุนทานอีกด้วยนะครับ ในครึ่งปีหลัง 2563 นี้ ชาวราศีสิงห์จะมีแนวโน้มดวงชะตาเป็นเช่นไร เชิญมาติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ช่วงระหว่างวันที่ 12 กรกฎาคม ถึงวันที่ 5 ธันวาคม 2563 ดาวเสาร์จะโคจรเข้าสู่ราศีธนู ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนอริและปัตตนินะครับ จะโคจรอยู่ในภพปุตตะ มีความหมายถึงบริวารหรือผู้คนรอบข้าง คนใกล้ชิด อาจจะหมายถึงลูกน้อง หรือผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาในสายงาน รวมไปถึงสัตว์เลี้ยงทุกชนิด และยังมีความหมายถึงความรักอีกด้วยนะครับ เมื่อดาวเสาร์โคจรในลักษณะนี้ ก็อาจจะส่งอิทธิพลให้ชาวราศีสิงห์พบกับปัญหาและมีเรื่องจุกจิกกวนใจ อาจจะเกิดปัญหาความยุ่งยากเกี่ยวกับคู่ครองหรือหุ้นส่วน รวมไปถึงบุตรบริวารสัตว์เลี้ยงและคนใต้บังคับบัญชาด้วยนะครับ ในบางท่านมีเกณฑ์ที่ลูกหลานหรือคนใกล้ชิดอาจนำเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจมาให้ หรือท่านอาจฝากฝังงานให้ทำอะไรบางอย่างก็ทำไม่ได้ดั่งใจ ท่านต้องช่วยแก้ไขกันไปเรื่อยๆนะครับ ในมุมมองของความรัก ท่านที่ยังโสดก็อาจจะได้พบรักใหม่ หรืออาจจะได้เจอคนที่มีตำหนิ หรือมีความแตกต่างกันในเรื่องอายุ เชื้อชาติศาสนา ท่านที่แต่งงานแล้ว ก็ควรประคับประคองและดูแลเอาใจใส่ความสัมพันธ์ในครอบครัวให้ดีนะครับ เมื่อดาวพฤหัสบดี จะโคจรเข้าในราศีธนูในช่วงวันที่ 17 กรกฎาคมถึง 14 พฤศจิกายน 2563 ดาวพฤหัสบดีโคจรในภพปุตตะได้มาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีนะครับ ก็จะให้คุณแก่ดวงชะตา ทำให้ดวงชะตามีความแข็งแกร่งขึ้น ก็จะช่วยให้ชาวราศีสิงห์มีความเบาสบายขึ้นมาบ้างนะครับ ท่านจะมีความคิดริเริ่มอะไรใหม่ๆ บางท่านจะมีโอกาสได้ทำงานใหม่ๆ หรือได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ผู้ใหญ่ก็จะให้ความช่วยเหลือดีขึ้นนะครับ ท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็มีโอกาสที่จะเกิดกำไรงอกงาม ประสบความสำเร็จในช่วงนี้ด้วยนะครับ ดังนั้นในช่วงเวลานี้จึงเป็นช่วงเวลาที่ดีของชาวราศีสิงห์ ที่ท่านจะสามารถลงทุนร่วมหุ้น ก็จะมีแนวโน้มสูงที่จะพบกับความสำเร็จและมีกำไรงดงามเลยนะครับ ในช่วงวันที่ 10 กันยายน ถึงวันที่ 31 ธันวาคม เป็นช่วงเวลาที่ดาวราหูโคจรในราศีพฤษภนะครับ เมื่อดาวราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิโคจรในภพกัมมะ ก็จะส่งผลให้ท่านมีแนวโน้มจะได้ทำงานร่วมกับหุ้นส่วน หรือเพศตรงข้าม ซึ่งก็จะเข้ามามีส่วนช่วยเหลือท่านเป็นอย่างดี ท่านอาจได้พบการเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงาน ซึ่งจะนำไปสู่แนวทางใหม่ๆที่ดีขึ้นนะครับ ในขณะเดียวกัน ท่านก็จะมีความรับผิดชอบที่เพิ่มมากขึ้น จะมีการแบกรับภาระที่มากขึ้น ทั้งนี้มีข้อควรระวังในเรื่องการลงทุน ที่อาจจะมากเกินไป จนนำมาสู่หนี้สินในระยะยาวด้วยนะครับ และดาวราหู ยังเป็นดาวที่ส่งอิทธิพล ในด้านความลุ่มหลงมัวเมา จึงควรให้ระวังในเรื่องการใช้อารมณ์วู่วาม หากท่านจะลงทุนทำอะไรใหม่ๆ หรือจะใช้จ่ายเงินในช่วงนี้ ก็ขอให้ใช้ความระมัดระวังและรอบคอบเป็นพิเศษนะครับ หากท่านรู้สึกว่า กำลังจะตัดสินใจบนพื้นฐานของอารมณ์ ก็ให้พึงระลึกไว้เลยนะครับว่า ท่านอาจกำลังจะตัดสินใจผิด เพราะท่านอาจจะถูกชักชวนให้ทำอะไรในทางที่ผิดได้ง่ายในช่วงนี้เช่นกันนะครับ ดาวพฤหัสบดีจะโคจรในราศีมังกร ตั้งแต่วันที่ 14 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2563 เมื่อดาวพฤหัสบดีโคจรเป็นนิจในภพอริ สิ่งที่ท่านควรจะต้องระมัดระวังก็คือ ความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้บังคับบัญชานะครับ อีกในหนึ่งก็อาจจะหมายถึง ท่านอาจไม่ได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่เท่าที่ควรนะครับ และให้ระมัดระวังในเรื่องความผิดพลาดในเรื่องการทำงาน ท่านที่มีผู้ใหญ่ใกล้ชิดอยู่ภายในบ้าน ก็ควรต้องระมัดระวังดูแลสุขภาพให้ดีด้วยนะครับ และนี่ก็คือภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ในครึ่งปีหลัง 2563 นะครับ ก็หวังว่าจะสามารถใช้เป็นแนวทางในการวางแผนในการดำเนินชีวิตของท่านได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ก่อนจบคำทำนายในคลิปนี้ ก็ขอความเมตตาจากคุณผู้ชม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่าน ประสบแต่ความโชคดี มีความสุขทุกประการนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ